ครับสรุปแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยผมได้เอาท่อย่นตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ นะ มาเป็นตัว Pantograph นะผมขอเรียกว่าเป็น Tube Pantograph ก็แล้วกันนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีคือเป็นเส้นที่รับแรงสั่นสะเทือนจากตัว reproducer ไปที่ recorder นะแต่ตอนนี้ผมลองใช้ tube ดู เพื่อที่จะเล่นกระบอกเสียง เก้าหกหนึ่ง หรือ Siamese Patrol นะครับด้านนี้เป็นตัวแม่ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวกระบอกแม่นะตัวเนี้ยครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นกระบอกแม่ นะผมก็จะใส่เข้าไปนะพูดง่ายๆว่าเป็นต้นเสียง อ่านะครับ ผมจะใส่ต้นเสียงเข้าไป หลังจากนั้นตัวนี้นะครับตัวนี้ ผมจะใช้กระบอกขี้ผึ้งเปล่าที่เกลาไปแล้วเมื่อวานนี้ผมสาธิตการเกลาไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะใส่เข้าไป อ่านี่ครับ ตอนนี้ผมไขลานเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะดูว่าท่อย่นนะครับที่ผมดัดแปลงแล้วก็เอาสกอตเทปเนี่ยแปะตรงหัวท้ายเพื่อป้องกันการเขาเรียกว่าการขยับเขยื้อนนะแล้วก็เสียงของท่อเนี่ยมันก็จะไปกระแทกกับตัว reproducer กับตัว recorder เนี่ยมันจะทำให้เสียงเนี่ยมันดังแคลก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 จากท่อเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามเอาสกอตเทปเนี่ยรัดให้มันแน่นกับท่อนะ โอเค I would like to tell uh, I use uh, Scotch tape to protect the tube contact between uh, tube and recorder and uh, reproducer. So if the tube contract directly to the reproducer or recorder, they will make a noise like a crack, crack noise. So I protect them from the noise by using tape, tape here. Okay. Then หลังจากนั้นนะครับเอ่อผมก็จะ มีการทดลองจริงแล้วนะคราวนี้สิ่งแรกเลยกระบอกเสียงเนี่ยต้องแน่นก่อนนะกระบอกเสียงเนี่ยต้องแน่นก่อนนะ อ่าโอเค พร้อม นะครับ ไขลานเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคู่นี่ไขลานเรียบร้อยแล้วผมจะปลดเบรก ปลดเบรก ขั้นแรกสุดต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน อ่า เอาละครับก็ทดลองแค่นี้ก่อนนะครับดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่า อ่า คราวนี้ จะสังเกตดีๆ ขุยขี้ผึ้งนี่ขึ้นมาเยอะแยะเลยครับตอนนี้นะ ก็ ปัดครับปัดปัดอย่างเดียวเลย นะ ถัดมาครับผมก็จะเอา ตัวนี้ออกก่อนนะตัวนี้ออกก่อนพร้อมกับตัวนี้ Tube นี่ออกไปแล้วนะครับ สิ่งถัดมาก็คือผมจะเปลี่ยน กะโหลก Recorder ตัวนี้ออก นะครับแล้วก็ใส่ ก่อนอื่นผมขออนุญาต ปัดไว้ก่อนครับ อ่า โอ้ยเยอะเลย ใส่เข้าไปก่อนนะครับอันนี้ อืม คราวนี้เราก็จะมาใส่หัว reproducer แล้วก็จะมาลองฟังดูนะครับว่า Siamese Patrol นั้น จะออกมาหรือไม่ อ่าในขณะเดียวกัน อันเก่า กระบอกแม่ ผมจะใส่ horn cone horn ไป ตัวที่เป็นการบันทึกเสียงจะใส่ witch hat horn ไปนะครับ อ่าพร้อม อ่าผมจะเอาไมค์ ต่อให้นะครับ หมดนะครับนี่คือ ความสำเร็จครับความสำเร็จในการทำ Pantograph ด้วย tube นะอันนี้คือตัวแม่ครับกระบอกแม่อันนี้กระบอกแม่ฟังเสียงจากกระบอกแม่ คราวนี้มาฟังจากกระบอกที่บันทึกนะครับ อันนี้นะ ลานหมดพอดีนะครับลานหมดพอดีแต่ว่าเป็นการยืนยันครับว่า เราสามารถพันทำ Pantograph นะครับเราทำ Pantograph จากกระบอกเสียง ตัวแม่นะครับซึ่งเป็น Siamese Patrol ไปสู่ตัวลูกซึ่งเป็นไขขี้ผึ้งหรือ Brown Blank Wax Cylinder โดยผ่านกระบวนการ Tube Pantograph ได้สำเร็จครับขอบคุณมากครับ